ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับพบกับรายการดีๆมีสาระความรู้ทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์นะครับวันนี้ก็จะมาพบกับน้องๆนักเรียนม.3 ในเทอมที่ 1 เหมือนเดิมนะครับในบทเรียนที่ 6 นะครับก็คือ P6 ตอนที่ 3 นะครับเกี่ยวกับแบบฝึกหัด 6.1 ในช่วงที่ 1 นะครับพบกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ ยังอยู่ในบทที่ 6 นะครับเป็นสถิติวงเล็บ 3 นะครับเกี่ยวกับเรื่องแบบฝึกหัด 6.1 เป็นช่วงที่ 1 นะครับ ใน หัวข้อใหญ่ 6.1 แผนภาพกล่องนะครับจะเป็นอย่างไรก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลย ครับมาเริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 เลยนะครับจากข้อมูลที่กำหนดให้นะครับในแต่ละข้อต่อไปนี้จงหาค่าต่ำสุดสูงสุดและคอทายทั้ง 3 นะครับ 1.1 นะครับมีข้อมูลมาให้ 22 28 28 30 29 27 29 26 26 29 22 23 28 22 และ 22 นะครับ จะพบว่ามีข้อมูลทั้งหมด 15 ตัวนะครับ เราจะหาค่าทั้ง 5 ค่านั้นเราก็จะมาเรียงข้อมูลนะครับจากน้อยไปหามากก่อนนะครับจากวิธีทำนะครับก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับแล้วก็ไปเขียนนะครับตำหนิในโจทย์นะครับว่าค่าไหนต่ำที่สุดนะครับเราจะพบค่าที่ต่ำที่สุดคือ 22 นะครับเราก็ขีดไว้เมื่อขีดแล้วเราก็เขียนมาทีละตัวนะครับตัวแรกเขียนแล้วแล้วก็ 22 เป็นตัวที่ 2 22 ตัวที่ 3 22 ตัวที่ 4 อย่างนี้ขีดมาทีละตัวนะครับขีดแล้วก็เขียนขีดแล้วก็เขียนนะครับถัดจาก 22 ก็คือ 23 นะครับถัดจาก 23 เป็น 26 26 ตัวที่ 2 แล้วก็เป็น 27 แล้วก็เป็น 28 แล้วก็เป็น 28 นะครับ จากนั้นก็จะเป็น 28 ตัวที่ 3 นะครับขีดมาทีละตัวอย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่ตกหล่นนะครับต่อไปก็เป็น 29 ตัวที่ 1 29 ตัวที่ 2แล้วก็ 29 ตัวที่ 3 นะครับปิดท้ายด้วย 30 นะครับตัวสุดท้ายเราก็จะได้ข้อมูลครบทุกตัวนะครับเห็นไหมครับรอยขีดมันจะขีดทำตำหนิไว้ครบทุกตัวนะครับไม่มีการตกหล่นอย่างนี้จากนั้นเราก็ไปพิจารณาครับค่าต่ำสุดคือใครครับตัวที่น้อยที่สุดเมื่อเราเรียงไว้ก็คือ 22 นั่นเองนะครับและค่ามากที่สุดคือใครครับ ตัวสุดท้ายก็คือ 30 นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้แล้ว 2 ค่านะครับคือค่าต่ำสุดและสูงสุดต่อไปเราก็จะไปพิจารณาหาค่า Q1 Q2 และ Q3 กันครับ ครับจากข้อมูลที่เราเรียงไว้แล้วนะครับจากน้อยไปหามากใช่ไหมครับเราก็จะไปหา Q2 ก่อนนะครับคอทายทั้ง3ตัวเราต้องหา Q2 ก่อน Q2 คือมัธยฐานนั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไปแบ่งครึ่งข้อมูลนั่นเองทีนี้เราจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็คือไปดูตำแหน่งครับตำแหน่งนั่นคือตำแหน่งมัธยฐานเมื่อได้ตำแหน่งมัธยฐานมันก็คือตำแหน่งของ Q2 นั่นเองตำแหน่งมัธยฐานคือใครครับก็คือ n บวก1ทั้งหมดหารที่2 n คือใครครับเมื่อกี้15ครับ15บวก1เป็น16หารที่2ก็คือ8มันก็ลงตัวครับตัวที่8พอดีเลยนะครับนับไปเลยนะครับ22ตัวที่1 22ตัวที่2 22ตัวที่3 22ตัวที่4 23ตัวที่5 26ตัวที่6 26ตัวที่7และก็27ตัวที่8ตัวที่8คือเลข27นั่นเองชัดเจนไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คอทายที่2คือ27หรือมัธยฐานนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะไปวิเคราะห์หาค่า Q1 ค่า Q1 ก็คือจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือของ Q2 ครับคือซ้ายมือของ27นั่นเองนะครับก็มีอยู่7ตัวมีอยู่7ตัวเราก็ต้องไปหาตำแหน่งที่มันอยู่ก็คือเอา7ไปบวก1ครับเป็น8หารที่2คือ4ก็คือตัวที่4นั่นเองตัวที่4คือใครครับก็คือ22นั่นเองเพราะ22ตรงนี้ก็จะเป็น Q1 นั่นเองใช่ไหมครับตรงนี้มันจะลงตัวพอดีนะครับไม่ได้อยู่ระหว่างจำนวนใดก็เอาจำนวนนั้นมาตอบเลยนะครับคราวนี้เมื่อซ้ายมือของ27มีอยู่7ตัวขวามือของ27ก็จะมีอยู่กี่ตัวเหมือนกันครับก็จะมีอยู่7ตัวเหมือนกันเมื่อมีอยู่7ตัวหาตำแหน่งเลยครับก็เอา7บวก1เป็น8ก็คือ8หารที่2ก็คือตำแหน่งที่4นับจาก28นะครับตัวที่ขีดเส้นใต้28ตัวที่1 28ตัวที่2 28ตัวที่3และก็29ตัวที่4ใช่ไหมตัวที่4พอดีใช่ไหมครับที่เราต้องการนะครับมันก็จะเป็นคอทายที่3หรือ Q3 นั่นเองได้29ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ค่าครบทั้ง3ค่านะครับค่าต่ำสุดคือ22สูงสุดคือ30 Q1 คือ22 Q2 คือ27และ Q3 คือ29ครับไปเริ่มข้อ 1.2 เลยนะครับข้อมูลก็จะมี192 191 117 111 114 90 116 119 ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าข้อมูลจะมีทั้งหมด21ตัวนะครับไปจนถึงตัวสุดท้าย111แต่ยังไม่เรียงนะครับวิธีทำเราก็ต้องมาเรียงข้อมูลทั้ง21ตัวนี้ก่อนนะครับ จากโจทย์นะครับแถวละ10นะครับแถวล่างมี11ชัดเจนนะครับเรียงจากน้อยไปหามากเราก็เริ่มเลยนะครับก็ไปขีดหาตัวน้อยที่สุดก่อนเลยครับใครครับก็คือ90ครับตัวน้อยที่สุดตัวที่1แล้วก็มี90อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่2ถัดไปครับ91 91ตัวที่1 91ตัวที่2อีกครับ91มี3ตัวครับลักษณะนี้เมื่อขีดเส้นจำนวนไหนเราก็เขียนออกมาทีละตัวนะครับได้91 3ตัวครบต่อไปครับ92แล้วก็ไป96แล้วก็ไป100แล้วก็ไป100ตัวที่2 100ตัวที่3ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น101นะครับแล้วก็เขียนไปทีละตัวอย่างนี้นะครับเป็น 103 ถัดจาก 103 ก็เป็น 104 108 111 111 อีกตัวหนึ่งแล้วก็ 114 116 เห็นไหมครับ ขีดตัวไหนเราก็ขีดออกมาทีละตัวทีละตัวอย่างนี้เพื่อที่จะได้ไม่ตกหล่นนั่นเองนะต่อไปครับ 117 ตัวที่ 1 117 อีกตัวที่ 2 แล้วก็ 119 เป็นตัวสุดท้ายพอดีเห็นไหมครับ จากข้อมูลนี้เมื่อเราขีดออกมาทีละตัวแล้วมันจะไม่ตกหล่นนั่นเองนะครับ ฝากไปฝึกอย่างนี้นะครับในห้องเรียนในเวลาทำข้อสอบนะครับ ครับเราจะพบว่าค่าต่ำสุดคือใครครับก็คือ 90 นั่นเองนะครับและค่ามากที่สุดหรือค่าสูงสุดก็คือ 119 เราได้มาแล้ว 2 ค่าใช่ไหมครับจากนั้นเราก็จะไปหาคอท้ายที่ 2 เราก็จะไปหา มัธยฐานแทน ก่อนที่จะไปหาตัวมันเราก็หาตำแหน่งมันก่อนตำแหน่งมัธยฐานใช่ไหมครับ ครับสรุปอีกทีนึงนะครับค่าต่ำสุดคือ 90 ค่าสูงสุดคือ 119 นะครับ นี่คิดต่อไปนะครับเราจะไปหาตำแหน่งมัธยฐานนะครับข้อมูลมีทั้งหมด 21 ตัวนะครับก็คือ n บวก1หารที่ 2 n คือ 21 ครับบวก 1 ก็เป็น 22 หารด้วย 2 ก็ตัวที่ 11 ตัวที่ 11 จะพบว่าในแถวบนนะครับที่เราเรียงไว้แล้วนะครับจาก 90 90 91 ไปจนถึงตัวที่ 11 มันก็คือ 101 นั่นเองชัดเจนไหมครับตรงนี้จะลงตัวเป๊ะพอดีเลยนะครับชัดเจนนะครับครับจากข้อมูลที่เราเรียงไว้แล้วใช่ไหมครับและก็ตำแหน่งที่เราได้ก็คือ Q2 นะครับตัวที่ 11 นะครับก็คือค่า 101 นั่นเองชัดเจนนะครับแสดงว่าซ้ายมือของ 101 มีอยู่กี่ตัวครับ 10 ตัว 10 ตัวนี้เราก็จะไปหามัธยฐานกันนะครับ 10 ตัวมัธยฐานเป็นเท่าไหร่ก็ไปดูตำแหน่งก่อนนะ10บวก1เป็น 11 หารที่ 2 คือตัวที่ 5.5 นี่ฮะจำนวนที่ขีดเส้นใต้ทั้งหมดนี้ฮะมีอยู่ 10 จำนวน 10 จำนวนเหล่านี้ใครล่ะเป็นตำแหน่งมัธยฐานนะครับเฉพาะจำนวนที่ขีดเส้นใต้นะครับมี 10 ตัวก็เอา 10บวก1เป็น 11 11 หารที่ 2 คือตัวที่ 5.5 ครับ 5.5 ก็อยู่ระหว่าง 91 กับ 92 เห็นไหมครับนับมาเลยนะครับ 90 ตัวที่ 1 90 ตัวที่ 2 91 ตัวที่ 3 91 ตัวที่ 4 91 ตัวที่ 5 และดอกจันคือ 5.5 นั่นเองตัวที่ 5.5 อยู่ระหว่าง 91 กับ 92 เพราะฉะนั้นคราวนี้มันไม่ลงตัวใช่ไหมครับเราก็ได้คอถ่ายที่ 1 มาก่อนเอา 91 บวก 92 หารด้วย 2 ครับทั้งหมดคือ 183 หารด้วย 2 2 98 ลงตัว 2 1 เป็น 2 เศษ 1 เติมจุดใส่ 0 2 5 เป็น 10 ได้ 91.5 นั่นเองข้อท้ายที่ 1 ออกมาแล้วนะครับ ซ้ายมือของ Q2 มีอยู่ 10 ตัวเพราะขวามือของ Q2 ก็มีอยู่เท่าไหร่ครับที่ขีดได้ 10 ตัวเหมือนกันเริ่มต้นตัวที่ 1 คือ 103 ไปถึง 119 นะมี 10 ตัวเราก็จะหามัธยฐานของจำนวนที่ขีดเส้นใต้ครับ ฝั่งขวามือของ Q2 ก็เอา10 ตัวบวกกัน1เป็น 11 11 หาร 2 ก็คือ 5.5 เช่นเดียวกันครับก็จะอยู่ระหว่าง 111 กับ 114 นับมาเลยนะครับ 103 ตัวที่ 1 104 ตัวที่ 2 108 ตัวที่ 3 111 ตัวที่ 4 111 ตัวที่ 5 5.5 ก็อยู่ตรงดอกจันระหว่าง 111 กับ 114 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคอทายที่ 3 ก็คือ 111 บวกกับ 114 ทั้งหมดหารที่ 2 ครับ ได้ 225 หารด้วย 2 คำตอบเป็น 112.5 นั่นเองครับเพราะฉะนั้นคอไทยที่ 3 ครับมาต่อกันที่ข้อ 3 ย่อยต่อไปเลยนะครับข้อมูลคือ 28 19 22 27 25 24 30 26 25 18 15 แล้วก็ 17 นะครับนี่คือโจทย์ข้อมูลที่ให้มานะครับยังไม่เรียงนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีทำนะครับข้อมูลมี 12 ตัวเราก็ต้องมาเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากกันก่อนนะครับก็สามารถเรียงได้ดังนี้เลยนะครับ ในการเรียงนะครับเราก็ขีดเส้นที่จำนวนน้อยก่อนครับคือใครครับก็คือ 15 ใช่ไหมครับเมื่อเราขีดเส้นใต้ตัวแรกต่อไปแล้วก็หาตัวที่ 2 คือ 17 ครับตัวที่ 3 ได้ 18 ตัวต่อไปได้ 19 ตัวต่อไปครับได้ 22 ตัวต่อไปครับ 24 25 ต่อไปครับ 25 ตัวที่ 2 แล้วก็ 26 ตัวต่อไปก็เป็น 27 แล้วก็ 28 ตัวท้ายคือใครครับ 30 ครบพอดีครับ 12 ตัวลักษณะอย่างนี้นะครับเมื่อเราเรียงมาแล้วเราก็จะพิจารณาพบว่าได้ค่าต่ำสุดก็คือใครครับก็คือ 15 นั่นเองค่าสูงสุดก็คือใครครับ 30 นั่นเองครับนี่เราได้ค่าต่ำสุด 15 ค่าสูงสุด 30 เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปวิเคราะห์หา Q1 Q2 และ Q3 กันครับ ครับ อันดับแรกครับมาดูตำแหน่งมันก่อนครับตำแหน่งมัธยฐานหรือตำแหน่ง Q2 นั่นเองก็คือ n บวก1ทั้งหมดหารที่ 2 ทั้งหมด n คือ 12 ครับทั้งหมดมี 12 ตัวบวก 1 ก็เป็น 13 ใช่ไหมครับ 13 หารที่ 2 ก็คือตัวที่ 6.5 เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าตัวที่ 6.5 อยู่ตรงไหนนะครับก็จากข้อมูลที่เรียงไว้นะครับจากน้อยไปมาก 15 เป็นตัวที่ 1 17 ตัวที่ 2 18 ตัวที่ 3 19 ตัวที่ 4 22 ตัวที่ 5 24 ตัวที่ 6 25 เป็นตัวที่ 7 นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 มันจะอยู่โทษนะครับตัวที่ 6 คือ 24 นะครับและตัวที่ 7 คือ 25 เพราะ 6.5 จะอยู่ระหว่าง 24 กับ 25 อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราได้ Q2 ออกมาแล้วนะครับก็คือค่าที่อยู่ระหว่าง 24 กับ 25 เราก็นำมาบวกกันนะครับหารด้วย 2 นะครับชัดเจนนะครับ24บวก25 ก็เป็น 49 คำตอบคือ 24.5 เพราะฉะนั้น Q2 ได้มาก่อนนะครับเป็น 24.5 จากนั้นเราจะไปวิเคราะห์หา Q1 กันครับ Q1 ก็คืออยู่ซ้ายมือของดอกจันนะครับ ครับจากข้อมูลนะครับที่เราเรียงจากน้อยไปหามากและเราได้ค่ามัธยฐานหรือคอไทที่2นะครับก็คือค่าที่อยู่ระหว่าง 24 กับ 25 นะครับก็เอามาบวกกันหาร2เป็น 19 หาร 2 ก็คือ 24.5 นี่คือมัธยฐานหรือคอไทที่ 2 มาแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเราจะไปหาคอไทที่ 1 นะครับก็คือซ้ายมือของดอกจันนั่นเองมีใครบ้างครับนี่ครับคือจำนวนที่ขีดเส้นใต้มี 15 17 18 19 22 24 ครับมีทั้งหมดกี่ตัวครับ 6 ตัวนะครับ 6 ตัวนะครับเราก็ไปบวก 1 เป็น 7 หารที่ 2 คือตำแหน่งที่ 3.5 นั่นเองนะครับตำแหน่งที่ 3.5 ก็คืออยู่ระหว่าง 18 กับ 19 เพราะฉะนั้นคอไทที่ 1 ก็คือ 18 บวก 19 หารที่ 2 คำตอบคือ 37 หารที่ 2 คือ 18.5 ครับ ต่อไปไปหาคอไทยที่3นะครับก็จะอยู่ขวามือของดอกจัน ที่เป็น Q2 นั่นเองก็คืออยู่ระหว่าง24กับ25ครับก็คือ จำนวนที่ขีดเส้นใต้ครับนี่ครับกลุ่มนี้ครับ25 25 26 27 28 30มีทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับเหมือนเดิมครับ6ตัวครับขวามือของคอไทยที่2มี6ตัวเหมือนกันไปหาเลยครับตัวไหนครับก็6บวก1เอาจำนวนขวามือครับมี6จำนวนบวก1เป็น7 7หารที่2คือตัวที่ 3.5 นับไปเลยนะครับขวามือของคอไทยที่2คือ25ตัวที่1 25ตัวที่2 26ตัวที่3นั่นเองเพราะฉะนั้น 3.5 ก็อยู่ระหว่าง26กับ27ครับ เพราะฉะนั้นเราได้คอไทยที่3ก็คือนำ26กับ27มาบวกกันแล้วหารด้วย2นั่นเองครับคำตอบคือ53ส่วน2คือ 26.5 ครับชัดเจนไหมครับ ครับต่อไปเลยนะครับข้อ 1.4 นะครับ193 174 177 192 151 ไปเรื่อยๆนะครับข้อมูลนะครับที่เข้ามาให้จนถึง190 ยังไม่เรียงนะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่4นะครับเริ่มเลยนะครับวิธีทำจากข้อมูลทั้งหมดนะครับมี26ตัวแถวและ13ตัวนะครับเราก็จะมาเรียงจากน้อยไปหามากก่อนนะครับทำได้ดังนี้ครับทำยังไงครับก็ขีดเส้นทีละจำนวนครับโดยเริ่มจากตัวน้อยสุดก่อนคือ150เมื่อขีดจำนวนไหนเราก็เขียนมาครับ151ขีดแล้วก็เขียนต่อไปใครครับ152ขีดแล้วเราก็เขียนต่อไปครับขีด153แล้วก็เขียนขีด156แล้วเราก็เขียนขีด160แล้วเราก็เขียนนะครับไปเรื่อยๆนะครับ160ตัวที่2 164 165 167 174 176แล้วก็177ตัวต่อไปเลยนะครับ181 182 182 187 189 189ตัวที่2 190 191 192เห็นไหมครับขีดตรงไหนเราก็เขียนทันทีนะครับถัดจาก192เป็น193ครับมี2ตัวและ194และตัวสุดท้ายคือ200เห็นไหมครับเราก็จะขีดครบพอดีเราก็เรียงจากน้อยไปหาได้ ตามต้องการนะครับสรุปน้อยที่สุดค่าต่ำสุดคือ150ค่าสูงสุดก็คือ200นั่นเองวิเคราะห์จาก ค่าที่เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ครับต่อไปเราก็จะไปหาคอไทยที่1คอไทยที่2และคอไทยที่3นะครับ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับค่าต่ำสุดคือ150ค่าสูงสุดก็คือ200นั่นเองนะครับไปเลยนะครับเราจะหาคอไทยที่2ก่อนก็คือหามัธยฐานนั่นเองเราจะรู้ค่ามัธยฐานต้องไปดูตำแหน่งมันก่อนตำแหน่งมัธยฐานหรือตำแหน่งของ Q2 ก็คือ n บวก1หารที่2 n คือใคร n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดครับมีกี่ตัวครับ26ตัวถูกต้องครับ26บวก1ก็เป็น27หารด้วย2ครับ27หารด้วย2คำตอบคือ 13.5 ตัวที่ 13.5 เมื่อกี้บอกแล้วนะครับทั้งหมดมี26ตัวแถวละ13เพราะฉะนั้น 13.5 ก็อยู่ระหว่างไหนครับระหว่าง177 กับ 181 นั่นเองใช่ไหมครับเพราะ177 คือตัวที่ 13 181 คือตัวที่ 14 นั่นเองชัดเจนนะครับ ครับนี่คือตัวที่ 13 และก็ 181 คือตัวที่ 14 นั่นเองเราก็จะนำ2ค่านี้ไปวิเคราะห์หา Q2 ครับ ครับเมื่อเราเรียงข้อมูลแล้วนะครับแล้วเราได้ตำแหน่งของมัธยฐานแล้วนะครับคือตัวที่ 13.5 นะครับอยู่ระหว่างไหนครับ177 กับ 181 เราก็นำมาบวกกันหาร 2 ครับคำตอบคือ 359 หารด้วย 2 คำตอบคือ 179.5 ครับนี่คือ Q2 หรือคอไทยที่ 2 หรือมัธยฐานนั่นเองคือตัวที่ 13.5 เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหา Q1 Q1 ก็อยู่ซ้ายมือของดอกจันซ้ายมือของดอกจันมีกี่ตัวครับดอกจันอยู่ตำแหน่งที่ 13.5 เพราะฉะนั้นซ้ายมือของดอกจันก็มีอยู่กี่ตัวครับ 13 ตัวครับนี่ครับจำนวนที่ขีดเส้นใต้ไว้ทั้งหมดนะครับจาก 150 จนถึง 177 มีอยู่ 13 ตัวเราก็จะไปหาตำแหน่งที่มันอยู่ครับก็เอาจำนวนตัวทั้งหมด 13 บวกด้วย 1 เป็น 14 14 หารที่ 2 คำตอบคือตัวที่เท่าไหร่ครับตัวที่ 7 นั่นเองก็ได้60 160 นั่นเองนะครับเป็นค่าคอไทยที่ 1 คือตัวที่ 7 จากนั้นเราก็จะไปหาตัวที่อยู่ขวามือของ Q2 ครับ Q2 คือตำแหน่งที่ 13.5 เราก็จะเอาตั้งแต่ตำแหน่งที่ 14 ไปครับ 181 จนถึง 200 นั่นเองครับมีกี่ตัวครับก็มี 13 ตัวเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ก็ไปหาตำแหน่งมันอีก 13 ตัวบวก 1 ก็เป็น 14 เป็น 14 หารที่ 2 ก็เหลือตัวที่ 7 ตัวที่ 7 คือไงครับ ก็ 190 นับมาจาก 181 นะครับตัวที่ 1 182 ตัวที่ 2 182 ตัวที่ 3 187 ตัวที่ 4 189 ตัวที่ 5 189 ตัวที่ 6 และ 190 ตัวที่ 7 เพราะตัวที่ 7 คือ 190 ก็ตรงกับคอไทยที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าครบนะครับต่ำสุดคือ 150 สูงสุดคือ 200 และคอไทยที่ 1 คือ 160 คอไทยที่ 2 คือ 179.5 และคอไทยที่ 3 คือ 190 ครับ ครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดก็เป็นการหาค่าต่ำสุดสูงสุดนะครับในข้อนี้เดี๋ยวในข้อถัดไปเราก็จะนำไปเขียนเป็นแผนภาพกล่องนะครับสำหรับ วันนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็ เขียนคำติชมความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแต่ถ้าหากชื่นชอบยังไงแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆต่อไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะครับและอย่าลืมนะครับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับในเรื่องต่อๆไปเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้มีสัญญาณเตือนนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือ M3T1 หมายถึงม.3 เทอมที่ 1 นั่นเองนะครับในบทที่ 6 ก็คือ P6 ตอนที่ 4 ในคลิปวิดีโอด้านล่างนี้หรือคลิปที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับต้องการทบทวนย้อนหลังให้เข้าไปที่ไหนครับไปที่ Playlist นะครับโดยที่กดโลโก้ใต้วิดีโอนี้แล้วก็กด Playlist ต่อ